สวัสดีค่ะทุกท่านคะ EP นี้นะคะดิฉันจะนำเสนอความก้าวหน้าของการก่อสร้างสกายวอล์กช่วงที่ 2 นะคะ ซึ่งจะก่อสร้างตั้งแต่สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีบางกะปินะคะจนมาถึงหน้าห้างเดอะมอลล์บางกะปิซึ่งเป็นสกายวอล์กช่วงที่ 1 นะคะ ช่วงที่ 2 ก็ตั้งแต่หน้าห้างเดอะมอลล์บางกะปิหรือเอ็มไรสโตร์นะคะ จนมาถึงสถานีแยกลำสาลีซึ่งเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ ขณะนี้นะคะดิฉันก็ถ่ายทำจากสถานีแยกลำสาลีนะคะดิฉันจะเดินไปถึงหน้าห้างเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์หรือว่าเอ็มไลฟ์สโตร์นะคะตรงนี้เป็นความก้าวหน้ามีความก้าวหน้าเยอะมากๆแล้วนะคะการก่อสร้างเนี่ยใกล้ๆจะถึงสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี่คือสถานีแยกลำสาลีนะคะอันนี้ก็คือโครงสร้างที่เขากำลังก่อสร้างมาจนใกล้จะถึงสถานีแยกลำสาลีแล้วนะคะ เราจะเห็นความคืบหน้าของแต่ละสัปดาห์แต่ละสัปดาห์นะคะ สัปดาห์นี้มีความก้าวหน้าอย่างชัดเจนนะคะซึ่งเขาก่อสร้างสกายวอล์กช่วงที่ 2 นะคะจากหน้าสถานี เดอะมอลล์บางกะปิ นะคะซึ่งเปิดใช้แล้วในช่วงที่ 1 ก่อสร้างต่อนะคะจากหน้าห้างเดอะมอลล์บางกะปิหรือเอ็มไรสโตร์นะคะจนมาถึงสถานีแยกลำสาลีบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณแยกลำสาลีนะคะที่ดิฉันถ่ายให้ดูนะคะ เราจะเห็นได้ว่าการก่อสร้างจากสถานีแยกลำสาลีนะคะซึ่งก็คืบหน้ามากๆแล้วนะคะ การก่อสร้างต่างๆนะคะแต่ละสัปดาห์ก็มีการก่อสร้างตั้งแต่กลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะเขาก่อสร้างเป็นไปตามกำหนดการแล้วก็เร่งกระบวนการเพื่อให้การก่อสร้างสกายวอล์กช่วงที่ 2 นี้นะคะเสร็จอย่างรวดเร็วนะคะอันนี้ก็เป็นโครงที่เขาติดตั้งเอาไว้นะคะแล้วก็ปูทางเดินนะคะซึ่งจะต้องปูทางเดินจนมาถึง แยกลำสาลีนะคะบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณตั้งแต่แยก บางกะปินะคะ ใกล้ๆมาถึงสถานีแยกลำสาลีนะคะแต่ดิฉันจะเดินย้อนนะคะเดินย้อนตั้งแต่แยกลำสาลีจนไปถึงหน้าห้างเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์นะคะว่าการก่อสร้างต่างๆนะคะคืบหน้ายังไงบ้างเห็นไหมคะ เขามีการต่อแล้วก็ก่อสร้างโครงเหล็กที่เป็นสะพานเชื่อมนะคะหรือว่าเป็นสกายวอล์กนะคะช่วงที่ 2 นะคะซึ่งก่อสร้างเป็นไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ดิฉันได้เห็นความคืบหน้าทุกๆสัปดาห์นะคะแต่ก็ไม่ได้ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะคะสัปดาห์นี้ก็มีโอกาสนะคะก็เลยถ่ายทำนะคะมาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ดูความคืบหน้ากันนะคะเราก็จะได้ใช้ สถานีนี้แล้วนะคะ ใช้สกายวอล์กช่วงที่2พอดีดิฉันถ่ายก็ได้เห็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองวิ่งผ่านพอดีนะคะ ดิฉันก็เลยถ่ายให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็รถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็เดินทางมาจากสถานี บางกะปินะคะ จะไปที่สถานีแยกลำสาลีนะคะ เห็นไหมคะ มีทั้งการเดินรถของสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ ซึ่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ย จะเป็นช่วงตั้งแต่สถานีแยกลำสาลีนะคะ จนถึงสถานีสำโรงนะคะ ทุกท่านก็สามารถใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี้ได้นะคะ ซึ่งเป็นไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ถ้าเราเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ ถึงแม้เราจะได้ยินข่าวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองว่ามีอุบัติเหตุนะคะ อะไรตกมาจากรางบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็ยังเดิน โดยสารให้บริการผู้โดยสารอยู่นะคะ ก็เป็นความสะดวกสบายค่ะ ถ้าเราใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ ซึ่งถ้าเราอยู่แนวเส้นทางของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง แล้วก็สถานที่ทำงานอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง เราก็สามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ ซึ่งจะเป็นการประหยัดระยะเวลาในการเดินทางนะคะ สามารถที่จะกำหนดการเดินทางได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็รวดเร็วเลยทีเดียวนะคะ ดิฉันก็ให้ดูความก้าวหน้านะคะ ของการก่อสร้างสกายวอล์กสายสีเหลืองนะคะ ซึ่งการก่อสร้างนี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็น 3 ช่วงนะคะ ช่วงที่ 1 ก็คือช่วงสถานี บางกะปิจนมาถึงหน้าห้าง เดอะมอลล์บางกะปิหรือเอ็มไลฟ์สโตร์นะคะ แล้วก็ช่วงที่ 2 นะคะ ช่วงหน้าห้างเอ็มไลฟ์สโตร์หรือเดอะมอลล์บางกะปินะคะ จนมาถึงสถานีแยกลำสาลีนะคะ แล้วก็ช่วงที่ 3 นะคะ ช่วง จาก ช่วงหน้าห้างเอ็มไลฟ์สโตร์หรือเดอะมอลล์บางกะปินะคะ จนไปถึงวัดศรีบุญเรืองค่ะ ในแต่ละช่วงแต่ละช่วงนะคะ เราก็ได้ดูความคืบหน้านะคะ แต่ดิฉันยังไม่เคยถ่ายทำสถานีที่เป็นการก่อสร้างของสกายวอล์กช่วงที่ 3 นะคะ ดิฉันจะถ่ายแต่ช่วงที่ 1 แล้วก็ช่วงที่ 2 นะคะ ที่ดิฉันนำเสนอนี้ก็เป็นช่วงที่ 2 นะคะ ซึ่งให้ดูนะคะว่าความคืบหน้านะคะ ใกล้ๆจะเสร็จแล้วแล้วค่ะ เพราะว่าเขานะคะ ก่อสร้าง ตั้งแต่หน้าห้างเดอะมอลล์บางกะปินะคะ จนมาถึง แยกบางกะปิตรงนี้ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ แยกลำสาลีนะคะ ซึ่งเขาก่อสร้างแล้วก็ ปูทางเดินนะคะ ซึ่งนะคะเขาก็ทำโครงเหล็กแล้วก็ทำโครงต่างๆนะคะ ที่ ที่ปูแล้วเสร็จนะคะ เราจะเห็นเป็นช่วงๆนะคะ ว่าเขาปูแล้วเสร็จแล้วก็ทำทางนะคะทำทางเดินหรือว่าทางสกายวอล์กนะคะ ที่เชื่อมต่อไปยังสถานี รถไฟฟ้าสายสีเหลืองบริเวณแยกลำสาลีนะคะ ซึ่งนะคะสกายวอล์กนี้ก็จะมีอยู่ 3 ช่วงนะคะ ช่วงที่ 1 ตั้งแต่ช่วงสถานีบางกะปินะคะ จนมาถึงบริเวณหน้าห้างบางกะปิ แล้วก็จากช่วงที่ 2 หน้าห้างบางกะปิจนมาถึงแยกสถานีลำสาลีนะคะ ซึ่งเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง แล้วก็ช่วงที่ 3 ก็จากห้าง เดอะมอลล์บางกะปิหรือเอ็มไลฟ์สโตร์จนไปถึงหน้าวัดศรีบุญเรืองนะคะ เราจะเห็นได้ว่าความคืบหน้านะคะ ใกล้ๆจะแล้วเสร็จแล้วนะคะ ผู้โดยสารที่ใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ ถ้าไม่อยากเดินด้านล่างนะคะ ก็สามารถเดินจากจุดเชื่อมต่อจุดต่างๆนี้ได้นะคะ จะไปทางไหนก็สะดวกสบายนะคะ ตอนนี้นะห้างเดอะมอลล์บางกะปิก็นะคะ จากการเชื่อมต่อรถไฟฟ้านะคะ กับสกายวอล์กนะคะ ก็แล้วเสร็จแล้วนะคะ แล้วทางที่จะเข้าห้างนะคะ ก็เปิดให้บริการแล้วนะคะ เราไม่ต้องเดินด้านล่างอีกแล้วนะคะ เราก็สามารถเดินบริเวณด้านบนจากตัวสกายวอล์กแล้วก็เดินเข้าห้าง M Life Store ได้เลยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะให้ดูนะคะว่าทางที่เดินเข้าห้างสะดวกสบายเป็นยังไงบ้างนะคะ บริเวณนี้นะคะ ดิฉันก็เดินมาจนใกล้จะถึงหน้าห้างเดอะมอลล์ ไลฟ์สโตร์แล้วนะคะ หรือ M Life Store นะคะ เห็นไหมคะ การก่อสร้างนะคะสกายวอล์กช่วงที่2เนี่ยคืบหน้ามากๆนะคะ ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วจริงๆนะคะ เราก็จะได้ใช้บริการนะคะ ทางที่เป็นสกายวอล์กนะคะ ซึ่งถ้าเราใช้บริการสกายวอล์กที่เขากำลังก่อสร้างอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นความสะดวกสบายค่ะสำหรับผู้ที่จะเดินทางจากหน้าห้างเดอะมอลล์บางกะปิ หรือ M Life Store หรือจากสถานี รถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีบางกะปินะคะ ก็สามารถเดินจนไปถึงสถานีแยกลำสาลี หรือเดินไปจนถึง บริเวณหน้าวัดศรีบุญเรืองเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งการดำเนินโครงการทางเดินลอยฟ้าหรือว่าสกายวอล์กนี้นะคะ ก็จะมีระยะทาง 1,400 เมตรนะคะ ก็เป็นการพัฒนานะคะ ย่านบางกะปิเชื่อมโยงพื้นที่ต่างๆ ตลอดแนวโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ ช่วงลาดพร้าวสำโรงนะคะ เริ่มตั้งแต่ช่วงบริเวณถนนลาดพร้าว ถนนเสรีไทย ถนนรามคำแหง แล้วก็ถนนศรีนครินทร์นะคะ โดยมีชุมชนบางกะปินะคะ เป็นศูนย์กลางการเชื่อมต่อพื้นที่บริเวณริมคลองแสนแสบนะคะ กทม.นะคะก็ร่วมกับสถาบันบัณฑิตพัฒนศาสตร์หรือว่านิด้านะคะแล้วก็สมาคมศิษย์เก่ารวมถึงภาคเอกชนในพื้นที่บางกะปิ นะคะก็ได้ร่วมกันหารือในรูปแบบการปรับพื้นที่ให้ตรงกับความต้องการของประชาชนเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์มากที่สุดแล้วก็สะดวกสบายแล้วนะคะแล้วก็ลดผลกระทบทางด้านจราจรนะคะก็เกิด ความต้องการในการก่อสร้างก็เกิดเป็นรูปแบบของการก่อสร้างสกายวอล์กทั้ง3จุดนี้นะคะ ดิฉันเดินมาจนถึง หน้าห้างเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์แล้วนะคะเห็นไหมคะหน้าห้างเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์นี่นะคะ เราจะเห็นจุดที่เป็นสกายวอล์กอย่างชัดเจนเลยนะคะสกายวอล์กช่วงหน้าห้างเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์นี้นะคะก็เป็นสกายวอล์กช่วงที่2นะคะซึ่งกำลังก่อสร้างแล้วก็การก่อสร้างกำลังจะแล้วเสร็จแล้วนะคะ เรามาถึงหน้าห้าง M Life Store แล้วนะคะบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณหน้าห้างของเดอะมอลล์บางกะปิหรือ M Life Store นะคะสะดวกสบายไหมคะท่านผู้ชม และนี่ก็คือทางเชื่อมต่อ ที่เป็นทางเข้าห้าง M Life Store นะคะเป็นทางด้านบนที่ดิฉัน บอกให้ฟังเมื่อกี้นะคะที่ดิฉันบอกว่าทางเชื่อมต่อเข้าห้างสามารถเข้าห้างได้แล้วนะคะก็คือถ้าเราเดินมาจากสถานีรถไฟฟ้า สถานีบางกะปินะคะเดินสกายวอล์กมาช่วงที่1ก็มาถึงบริเวณหน้าห้างเราก็ไม่ต้องลงไปด้านล่างนะคะเราก็สามารถเข้าห้างได้เลยนะคะถ้าเราเดินมาจาก สถานีบางกะปินะคะเดินสกายวอล์กตรงมาช่วงที่1จนมาถึงหน้าห้างเราก็สามารถเลี้ยวมาทางขวาได้เลยแล้วก็เดินเข้าห้างได้เลยนะคะนี่คือบริเวณหน้าห้าง M Life Store นะคะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะดิฉันถ่ายให้ดูว่าเวลากลางคืนนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะร่มรื่นสวยงามนะคะสามารถมาถ่ายภาพได้นะคะ สวยงามจริงๆค่ะสะดวกสบายด้วยนะคะ เราก็สามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะจะมาเที่ยวที่ห้าง M Life Store ก็สามารถลงที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่สถานีบางกะปิแล้วก็เดินสกายวอล์กช่วงที่1มาจนถึงหน้าห้างนะคะเลี้ยวขวาเข้าห้างได้เลยนะคะ EP นี้นะคะดิฉันก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะที่ติดตามรับฟังรับชมช่อง Sit_Nuts Channel นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ดิฉันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ EP หน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะคะสำหรับ EP นี้ก็ขอขอบพระคุณและสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะลากันไปด้วยบรรยากาศสบายๆนะคะหน้าห้าง M Life Store หรือเดอะมอลล์บางกะปินะคะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ เย็นๆนะคะ บรรยากาศเวลากลางคืนนะคะ วิวสวยทีเดียวนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ